สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับหมอลำสู่ผู้สุคนนะครับ แฟนคลับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมสิมาเว้าเรื่องอีหยังแม่นบ่ คลิปนี้นะครับ หลายคนเนี่ยเรียกร้องมานะว่าบ่แม่นเรียกร้องหรอกนะครับ มี บางคนนะครับที่ พ่อๆแม่ๆ FC ที่เพิ่นติดตามผมอยู่ทาง Facebook เนาะนะครับ เพิ่นก็มีคอมเมนต์เวลาผมโพสต์ในเรื่องของการโหวตนะครับ การโหวตคะแนน โหวตเสนอชื่อ เสนอชื่อ เข้าชิงรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เป็น Popular Vote ในสาขาลูกทุ่งหมอลำ นะครับ KA3 นั่นเอง ที่นี่ก็มีพ่อๆแม่ๆหลายคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าช่องทางในการโหวตเขาโหวตอยู่ไส นะครับ ไปเข้าโหวตจังใดเฮ็ดแนวใด นะครับ มันโหวตได้จักเทื่อ นะครับ มันโหวตได้จักเทื่อโหวตได้จักครั้ง การสิโหวตมันต้องใส่ข้อมูลอีหยังบ่เดี๋ยวผมสิมาบอกเทคนิควิธีการทั้งหมด ให้พ่อๆแม่ๆ FC ลูกสาว ได้รู้แล้วก็ได้ทำตามกันนะครับ ก่อนอื่นเลยมันเข้าไสนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตนะครับ ผมอาจจะถือกล้องถ่ายหน้าจออีกหน้าจอนึงให้เบิ่งนะพี่น้องนะครับ โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็น Facebook ผมนะครับ ขออนุญาตเด้อมาแสงสะท้อนนี่ครับ Facebook ผมนะครับ พลังรักพลังเงียบนะครับ หลายคนก็ติดตามผมอยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้อง อุ้ยชาร์จแบตอยู่ แบตก็สิเบิดเลย 6% นี่ครับ คือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับ นี่ครับ เข้ามาติดตาม Facebook ผมก็ได้ครับ นี่ มาเบิ่งหน้าโพสต์ผมก็ได้ครับ นี่ผมโพสต์ไว้อยู่ ขออนุญาตปิดเสียงนี่พี่น้องได้เสียงเขา ผมก็สิมีรูปลูกสาวโพสต์อยู่เรื่อยๆเลยพี่น้องนะครับ พอได้หายเหงาเนาะ นะครับ นี่คลิปต่างๆ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง มาหาโพสต์นี้ของผมก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากเข้าใน Facebook นะครับ ก็ search Google ก็ได้ครับ คมชัดลึกอวอร์ด พิมพ์ไปเลยพี่น้องมันจะขึ้นครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะ คมชัดลึกอวอร์ด 2025 นี่ครับ ถ้าเขากดเข้าไปในอันนี้เข้า Google ก็ได้พี่น้องเอาผมเข้าให้เบิ่งนะ นี่ฮะ เข้า Google ก็ได้ นี่แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นี่ จิ้มเข้าไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พิมพ์ไปเลยครับ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาเลยครับพี่น้อง มันจะขึ้นมาเลยครับ มันจะขึ้นมาเลย นะครับ อยู่ไสล่ะเดี๋ยวหาก่อน หม่องโหวตอยู่ไสน้อ คมชัดลึก อวอร์ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง ผมจิ้มอวอร์ดมันคือบ่ขึ้นอวอร์ดนี่ครับ คมชัดลึกอวอร์ดมันจะขึ้นอันแรกเลยครับเนี่ยพิมพ์แบบนี้เลยครับ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เช็ดกล้องแป๊บนึงนี่ครับคมชัดลึกอวอร์ดร่วมเสนอชื่อศิลปินดาราคมชัดลึกอวอร์ด 2025 ครั้งที่ 21 นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับจิ้มเข้าไป มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่คมชัดลึกอวอร์ด 2025 นี่ลงทะเบียนแล้วด้วยครับพี่น้อง ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมลงทะเบียนเรียบร้อย ถ้าใครที่ยังไม่เข้าลงทะเบียนไอ้ตรงอีเมลตรงนี้ครับพี่น้อง อีเมลด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าเข้าสู่ระบบ ถ้าผู้ใดบ้านได้เข้าสู่ระบบนะครับ ให้จิ้มเข้าไป ตรงนี้ครับ ให้จิ้มเข้าไปตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จะเข้าสู่ระบบด้วย LINE หรืออีเมลก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเองครับพี่น้อง ตามรูปภาพในโพสต์หน้า Facebook ผมก็ได้ครับ เบื้องขั้นตอนได้ครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา มันจะมีให้เลือกตามนี้ครับ ถ้าในหน้าจอมือถือมันจะเป็นเลี้ยงยาวกันลงมาเลยเด้อพี่น้อง อันนี้มันหน้าจอใหญ่ครับ มันก็เลยแบ่งแยกเป็นสองฝั่งแบบนี้ นี่ครับ มีพิธีกร KA1 KA2 LGBTQ+ นะครับ อันนี้ เขาไม่ได้ไปสนใจอื่นครับ เราสนใจแค่ในหมวด KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ แล้วเขาก็จิ้มไปหลายคนบอกว่าเจอปัญหาชื่อลูกสาวอยู่ข้างล่าง หาชื่อลูกยากมาก ผมสิบอกให้ครับ วิธีการเขาบ่ต้องไปเลื่อนหาครับเขาจิ้มเข้าไปครับ เห็นว่าเวลามันเลื่อนมันเลื่อนยากเห็นไหมครับ มันสิขยับเห็นไหมครับ มันเลื่อนยากเห็นไหมครับ เพราะนั้นชื่อลูกสาวอยู่ข้างล่างหมดพี่น้อง มันเลื่อนหายากยาก วิธีการง่ายที่สุดครับ พิมพ์ครับนี่ พิมพ์เอาครับนี่ อุ๋งอิ๋งนี่เห็นไหมนี่ ปั๊บ พิมพ์ครับ อุ๋งอิ๋ง มันคือบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง เน็ตหลุดบ่หรือจังได แป๊บนึงเด้อ นะครับ มันต้องพิมพ์เอาเอง นี่ครับเห็นบ่ต้องพิมพ์เอาเองเด้อพี่น้อง ต้องพิมพ์เอาออ่างนี่เห็นบ่นี่ออ่าง อุ๋งนี่ก็ขึ้นแล้วนะคือว่า นี่คือว่าจังซี่เห็นบ่นี่ แค่ออุนี่ก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้ใดออ่างสระอุ จักคนนอกจากอุ๋งอิ๋งครับ นะแล้วก็จิ้มเข้าไป นี่พี่น้องจิ้มเข้าไป อันนี้โอ้ย ผมเราบ่ถนัดเนาะ เอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหม พิมพ์ครับออุออ่างสระอุพี่น้อง ปึ๊บเห็นปะ ขึ้นมาแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจิ้มเข้าไปครับ เนี่ยแค่นี้พี่น้อง จิ้มแค่นี้ครับ คนอื่นไม่โหวตก็ได้พี่น้องครับ แล้วก็เลื่อนลงไป มันจะให้กรอกข้อมูล ผมสิบอกวิธีการมานี่ นะครับ ถามว่าเราไม่ใช้ชื่อตัวเองได้ไหมได้ ได้ครับ ชื่อมั่วได้ไหม ได้ครับ เสียแต่เบิ้งว่าได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวผมสิพิมพ์กกอกให้เบิ้ง กกอก ผมชื่อกกอก นะครับ กกอก กกอก กำกา นี่กกอกกำกา นี่ บ่ชื่อผมเลยนี่กกอกกำกา เบอร์ ผมจะใส่ให้เบิ้ง 0987654321 นี่เบอร์โทรผมโทรมาหาผมเด้อ นี่ครับ อีเมล อีเมล อีเมลอย่างเทพ ผมจะใส่ให้เบิ้งอีเมล อีเมล ABC นี่เห็นไหม ABC ห้ามลืมนะครับ อีเมลก็มั่วได้ แต่ว่าห้ามลืมใส่แอดเด็ดขาดนะครับ @gmail mail.com ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าแอดสิใส่อีหยังก็ได้แล้วแต่ตั้งไปโลดตะพึดตะพื้อไปโลดเบิ่งว่ามันสิได้ปะไดพี่น้อง แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนมาเรื่อยๆนี่มีกติกาให้อ่านนะครับนี่ คัดเลือกผลงานของพิธีกรนักร้องศิลปินดารานักแสดงที่ได้รับการกล่าวถึงเป็นกระแสในวง รวมถึงที่เป็นกระแสรวมถึงการออนแอร์ในทีวีดิจิตอลนะครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 67 ถึง 31 ธันวาเขาเบิ่งที่ผลงานพร้อมในพี่น้อง ศิลปินที่เขาคัดสรรมาเนี่ยจะต้องมีผลงานนะครับ มีผลงาน สัดส่วนคะแนน เสนอรายชื่อแบ่งเป็นตามเว็บไซต์ช่องทางเดียว ก็คือช่องทางนี้ช่องทางเดียวครับ ไม่มีการโหวตช่องทางอื่นนะครับ เอาง่ายๆครับ ครั้งที่แล้วเขาก็เฮ็ดได้ซี่แหละครับ2รอบครับ รอบนี้คือโหวตฟรีก็คือโหวตแค่เสนอรายชื่อเข้าไปชิงครับ รอบชิงเนี่ย ถ้าผมจำบ่ผิดเขาให้ส่ง SMS ครับส่ง SMS คราวนี้จะเสียเงินพี่น้อง เสียเงิน ถ้าจำบ่ผิดนะ แม่นบ่ฮึ นะครับบ่รู้ว่าเสียหรือบ่เสียถ้าผมจำบ่ผิดเหมือนจะเสียเงินนะครับรอบต่อไป คือการส่ง SMS นะถ้าจำบ่ผิดนะถ้าผม จำบ่พลาด นี่ครับ เลื่อนลงมาครับแล้วกดยอมรับก่อนนะครับมันจะมีช่องว่างนี่ครับ นี่ครับกดยอมรับตรงนี้ครับเนี่ยผมขึ้นเครื่องหมายถูกก็ได้ครับ เรียบร้อยผมกดไปแล้วนะครับแล้วก็จิ้มไปที่คำว่าเสนอเรียบร้อยครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวโดดๆครับนี่ ปังแล้วมันจะขึ้นแบบนี้มาพี่น้องมันจะถามว่าเขา เป็นหุ่นยนต์บอเป็นโปรแกรมบออย่างสินะ เป็นคนแท้ๆบอนะครับ นี่ครับเรียบร้อยพี่น้องนี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วที่นี่หลายคนสงสัยว่าเฮ็ดได้มื้อละครั้งบ่ครับเฮ็ดได้มื้อละครั้งบ่เฮ็ดได้หลายครั้งบ่ สิเฮ็ดให้เบิ่งครั้งต่อไปเดี๋ยวผมเฮ็ดเสร็จปั๊บผมสิโหวตให้เบิ่งอีกรอบนึง นี่ผมสิโหวตต่อ อุ๋งอิ๋งอีกครับ นี่โหวตได้เบิดมื้อเบิดเว็นเลยพี่น้อง มาสิเฮ็ดให้เบิ่ง อุ๋ง เอาอุก่อน นี่ อุ๋งอิ๋งมาแล้วเห็นปะโหวตอุ๋งอิ๋งอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนไปทำเหมือนเดิมครับ ใส่ชื่อพี่น้อง แล้วลงทะเบียนนี่ ใส่ชื่อเข้าไป ยังดี อีแดง อีแดง นามสกุล บักเขียว นี่ เบอร์โทร เบอร์โทรผมใส่มาหมวกได้เขาไม่ได้ตรวจสอบหรอกพี่น้อง 0988887786 นี่เอานี่ใส่ไปจากเบอร์ผู้ใดละ อีเมลนะครับ อีเมลก็อย่างที่ผมบอกครับ ABC ไปแล้ว A B C D E F นี่เห็นปะใส่ไปโหลด @gmail หามลืมครับ G at G gmail mail.com นี่ครับ ใส่ไปครับ นี่ใส่เสร็จก็นี่แหละครับ ลงมาข้างล่างเห็นปะครับนี่ กดยอมรับเหมือนเดิมปั๊บแล้วก็กดเข้าไปเสนอฟึบขึ้นมาเหมือนเดิมก็จิ้มปั๊บแล้วก็เด้งปึ๊บเรียบร้อยนั่นเห็นบ่นี่สองโหวตเห็นบ่นี่อุ๋งอิ๋ง เป็นไดพี่น้อง นี่แหละคือวิธีการในการโหวตครับ ไปเฮ็ดตามผมพี่น้องครับ ร่วมเสนอรายชื่อให้เรียบร้อยครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเลยพี่น้องครับ10กว่านาทีแล้วครับสำหรับผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฝากกดติดตาม Facebook นำเด้อครับพี่น้องเด้อนะผู้ใดบ่อยากพิมพ์ search Google หากับนี่ search หาผมก็ได้ครับนี่ ไปพิมพ์ใน Facebook ครับหาผมครับพลังรักพลังเงียบแล้วเลื่อนมาหาโพสต์ผมครับ โพสต์นี้ครับบ่แมนนี่ครับนี่มากดไลค์กดแชร์รูปภาพคลิปมาเบิ่งคลิปนำผมก็ได้ผมลงให้เบิ่งนี่ครับนี่พ่อพ่อแม่แม่อยากโหวตแต่ทำไม่เป็นทำตามขั้นตอนนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่ กดจิ้มเข้าไปมองลิงก์นี่ครับตัวฟ้าๆนี่ครับจิ้มเข้าไปบ่ดูดเงินผู้ใดแน่นอนครับ จิ้มเข้าไปปั๊บนี่นี่ครับจิ้มเข้าไปปั๊บมันสิเด้งมานี่ครับเห็นบ่มันบ่ดูดเงินพี่น้องลิงก์นี่จิ้มได้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าเข้าสู่ระบบเห็นบ่นะครับเนี่ยถ้าคนยังไม่เข้าสู่ระบบให้เข้าสู่ระบบครับ จิ้มเข้าไปมันสิถามเห็นบ่ครับมันสิถามให้เขาจิ้มจิ้มไป ยอมรับนโยบายไผจะเชื่อมต่อกับไลน์ก็ได้สิเชื่อมต่อกับบัญชี Gmail Google เมื่อกี้ก็ได้ครับนี่ฮะจิ้มเข้าไปว่าสิจบก็บ่ได้จบดอกนี่ก็ใส่อีเมล อันนี้ต้องใส่อีเมลจริงนะครับ ไม่งั้นมันลงทะเบียนไม่ได้นะครับถ้าจะให้ง่ายก็คือเชื่อมต่อกับไลน์ไปเลยครับพี่น้อง โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปโหวตให้ลูกสาวกันครับ รวมพลังกันเพื่อลูกสาวปีนี้ลูกสาวต้องได้รางวัลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ดีพี่น้องครับ